สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์นะครับ วันนี้มีแนวทางนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ มีสูตรหลักหน่วยล่าง2สูตรนะครับมาให้กับท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทาง สูตรแรกนะครับ แนวทางสูตรแรกนะครับ เข้ามา1 2 3 4 5 5 งวดนะครับ สูตรแรก5งวดติดนะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรที่2เข้ามา1 2 3 4 5 6 6 งวดนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับ มีเลขตรงกันทั้ง2สูตรเลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในงวดนี้นะครับ สูตรที่1จะได้เลขอะไรนะครับ สูตรหน่วยล่าง2ตัวนะครับ สูตรที่1เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สูตรเลขล่าง2ตัวนะครับ หน่วยล่าง2ตัวนะครับ หลักแสน1ครั้งนะครับ หลักแสน1ครั้งบวกหลัก10รางวัลที่1 1ครั้ง บวกหลักหน่วยรางวัลที่1 1ครั้งนะครับ บวกหลัก10รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ1ครั้ง บวกหลักร้อย รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วย2ครั้งเลขหน้า3ตัวครั้งที่2หลักร้อย2ครั้งเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ หลัก10 4ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่4นะครับ แล้วก็บวก1คงที่นะครับ อันนี้คือสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับสูตรที่1นะครับ ในงวดวันที่1มีนาคม2567นะครับ งวดวันที่1มีนาคมนะครับ รวมกันได้27บวก1นะครับ ก็ได้28เอาเลขท้ายนะครับ ก็ได้8กับ9นะครับ เข้าไปที่8นะครับ ในงวดวันที่16มีนาคมนะครับ รวมกันได้69นะครับ บวก1คงที่ได้70นะครับ ก็เข้าไปที่0นะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ รวมกันได้ 78 บวก 1 คงที่นะครับ 78 บวก 1 ก็เป็น 79 นะครับ ก็เข้าไปที่ 9 นะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ รวมกันได้ 56 บวก 1 คงที่นะครับ ก็ได้ 57 ก็เข้าไปที่ 7 นะครับ หน่วยล่างนะครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ รวมกันได้ 58 บวก 1 คงที่นะครับ เป็น 59 นะครับ นับไปอีก 1 แต้มนะครับ 9 แล้วก็ 0 นะครับ เข้าไปที่ 0 อันนี้คือในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ 1 1 2 3 4 5 นะครับ เข้าไป 5 งวดนะครับ สูตรที่ 1 เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสูตรที่ 1 กันเลยนะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ หลักแสน 1 ครั้งนะครับ บวกหลักสิบ 1 ครั้ง บวกหลักหน่วย 1 ครั้งนะครับ แล้วก็หลักสิบเลขท้าย 2 ตัวนะครับ 1 ครั้ง หลักร้อยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ 1 ครั้ง แล้วก็หลักหน่วย 2 ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ 2 ครั้ง แล้วก็หลักสิบเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 4 ครั้งนะครับ 2 บวก 9 ได้ 11 นะครับ บวก 0 ได้ 11 บวก 6 เป็น 17 นะครับ บวก 7 เป็น 24 นะครับ 7 บวกกัน 2 ครั้งได้ 14 24 บวก 14 นะครับ เป็น 38 นะครับ 38 บวก 2 นะครับ 38 บวก 2 เป็น 40 นะครับ 40 บวก 28 นะครับ 7 4 ครั้งนะครับ 28 เป็น 68 นะครับ 68 บวก 1 ก็เป็น 69 นะครับ ในงวดนี้ได้ไปที่ 9 นะครับ 9 กับ 0 นะครับ มาเราดูผลนะครับว่าหลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ต่อไปเราไปดูสูตรที่2กันนะครับ ไปดูหลักหน่วยสูตรที่2นะครับ สูตรนี้ก็เข้ามา1 2 3 4 5 6นะครับ6งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ วันที่16กุมภานะครับ90นะครับก็เข้าไปที่9นะครับ1มีนานะครับได้8กับ9เข้าไปที่8นะครับ16มีนานะครับ ได้0กับ1นะครับ ก็เข้าไปที่0นะครับ วันที่1เมษายนนะครับได้9กับ0นะครับ ก็เข้าไปที่9นะครับ วันที่16เมษายนนะครับ ได้7กับ8นะครับก็เข้าไปที่7นะครับ ในงวดล่าสุดนะครับที่ผ่านมานี้นะครับ ได้9กับ0นะครับ ก็เข้าไปที่0นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ2ตัวนะครับเรามาดูงวดนี้กันนะครับว่า จะได้เลขอะไรในสูตรที่2นี้นะครับ หลักแสนนะครับ บวกหลักพันนะครับ3ครั้ง หลักพัน3ครั้งนะครับ หลักสิบเลขท้าย2ตัว3ครั้งนะครับ หลักหน่วย1ครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ2ครั้ง หลักสิบเลขหน้า2ตัว2ครั้งนะครับ แล้วก็ หลักสิบ เลขท้าย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็บวก7คงที่นะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ2บวก15นะครับหลักพัน3ครั้งนะครับก็ได้15 2บวก15ก็ได้17นะครับ หลัก10เลขท้าย2ตัวนะครับ3ครั้งก็ได้18นะครับ17บวก18นะครับก็ได้35นะครับ หลักหน่วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ10ก็ได้45นะครับ45บวก8นะครับ4 2ครั้งก็ได้8นะครับ45บวก8ก็ได้53นะครับ53บวก7นะครับ หลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่4นะครับคือ7ก็ได้60นะครับ60บวก7คงที่นะครับก็ได้67นะครับ งวดนี้ก็จะได้ตัวเลขไปที่ 7 กับ 8 นะครับ ในสูตรที่ 2 นี้ได้ 7 กับ 8 นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทาง หลักหน่วยล่างนะครับ ในสูตรที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราเอามาดูกันนะครับ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 9 กับ 0 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 7 กับ 8 นะครับ งวดนี้ไม่ตรงกันเลยนะครับงวดนี้ ปกติจะเหมือนกันนะครับ ทั้งสองสูตรแต่งวดนี้นะครับไม่ตรงกันนะครับ มาลองดูกันนะครับว่างวดนี้จะเข้าสูตรไหนนะครับ ต้องมีสูตรหนึ่งนะครับที่หลุดนะครับ ได้ 7 กับ 8 นะครับ สูตร 1 กับสูตร 2 ในงวดนี้นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ในวันนี้ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ แนวทางเลขสูตรคำนวณนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ